อยู่กับความเป็นจริง มีปัญหาอย่ายอมแพ้ให้หาสาเหตุรากเหง้าของปัญหาและแก้ไขมัน ครับผมชื่อสมชายกุลคีรีรัตนา เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทตอยีบันฟู้ดจำกัด ปัจจุบันนี้เราทำก็คือจะทำนมถั่วเหลืองที่เป็น sterilize แล้วก็พาสเจอไรซ์บริษัทเราชื่อตอยีบันฟู้ดแบรนด์ของเราคือลาบันซอย เริ่มจากภรรยาผมเป็นคนจังหวัดยะลา ระหว่างที่กลับมาในพื้นที่ใต้ล่างเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่มีโรงงานแปรรูปอาหาร มีค่อนข้างจะน้อยมาก ก็เลยมามองว่า อุตสาหกรรมตัวหนึ่งที่น่าจะทำได้เลยก็คือประเภทนม เริ่มจากถ้าเป็นถั่วเหลืองก็เราก็จะเริ่มจากนำถั่วเหลืองเนี่ยมาแช่น้ำก่อน แช่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการโม่ หลังจากนั้นก็จะไปเข้าเครื่องเครื่องหนึ่งเขาเรียกเครื่องทำให้เป็นเนื้อเดียว homogenizer เพื่อให้รสชาติมันดีขึ้น แล้วก็กระบวนการต้ม แล้วก็กระบวนการแยกกาก หลังจากกระบวนการแยกกากเราก็จะได้นมถั่วเหลืองที่เอาไปผสมเป็นรสชาติต่างๆ หลังจากนั้นเราก็ไปบรรจุในขวดแก้ว แล้วก็เข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อ sterilize กระบวนการ ฆ่าเชื้อเสร็จเราก็จะนำขวดแก้วเนี่ยมาสวมฉลากมาบรรจุ โดยความเป็นจริงทุกธุรกิจที่เริ่มต้นไม่มี ธุรกิจไหนง่ายทุกธุรกิจต้องมีอุปสรรค ดังนั้น เราจะต้องมามองรากเหง้าของปัญหาก่อนการทำธุรกิจของเราเราตั้งปณิธานว่าเราจะทำธุรกิจที่ฮาลาล เราจะเริ่มตั้งแต่การเงินไปจนถึงระบบการจัดซื้อระบบการผลิตระบบการขาย ibank เป็นแบงก์เดียวที่มีระบบการเงินที่ฮาลาลใน 12 ปีที่แล้วเราก็เลยเดินเข้าไปหา ibank เพื่อขอรับการสนับสนุนด้านสินเชื่อ ในการลงทุนเพราะว่าการลงทุนของเราเราสร้างโรงงานแล้วก็จะมีเงินทุนเฉพาะในการซื้อที่ดินในการก่อสร้างอาคาร กับเครื่องจักรบางส่วนแค่นั้นเองซึ่งไม่เพียงพอกับการดำเนินธุรกิจ ต้องขอบคุณ ibank เพราะว่าเป็นแบงก์เดียวที่สามารถที่จะบรรลุปณิธานของเราได้เพราะว่าเรามีปณิธานคือเราจะทำธุรกิจที่ฮาลาลตั้งแต่การเงินไปจนถึงการขายเลยไม่ใช่เฉพาะการผลิตอย่างเดียวอีกอันหนึ่งก็คือทำให้เรา ไม่ต้องไปหาระบบการเงินอื่นๆเพราะการลงทุนของเรายังไม่มีแบงก์ ในระบบชะรีอะห์ให้เราเลือกมากมายนักในประเทศไทยเพราะฉะนั้น มันเป็นแบงก์ทางเลือกทางหนึ่งที่ต้องขอบคุณ